ตัวเมืองเล็กๆนะ ก็พามาเดิน เส้นทางลัดเพราะว่า หนึ่งมันเงียบ สองมัน มันทำให้เราเดินสั้นลง ประมาณนี้เลย อากาศอากาศเย็นสบายนะวันนี้ไม่ไม่ กิมโบไม่ค่อยดี อากาศเย็นสบายแล้วก็ ไม่มีลมหนาว แล้วก็ถือว่าเย็นแต่ถ้าหากว่าเรา เดินตลอดเดินเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่เย็นมากมันก็จะเป็น บันไดนะ บันไดนี้เนี่ยก็จะเป็น เรียกว่าอะไรนะ เป็นบันไดที่สามารถที่จะมาเดิน ออกกำลังกายได้นะช่วงฤดูร้อน ด้วยความที่มัน สูงชันนะแล้วก็อยู่ในตัวเมืองก็เป็นที่ที่เหมาะ แก่การ ออกกำลังกาย แล้วจะเดินต่อนะ ก็เป็นทางเดินออกกำลังกายนะ ทั้ง ทุกเพศทุกวัยนะ ก็จะมาเดินที่นี่กัน ใกล้ตัวเมือง บ่อเก็บน้ำเก่าเพื่อนๆก็เป็นทานน้ำ เล็กๆก็จะเดิน ไปเรื่อยๆนะ